นักฟุตบอลชื่อแฟ้มเกิดมาเพื่อสู้เพื่อชัย
สมมุติว่าเขา เป็นสื่อใช่ไหมเฮ้ย Man of the Match นะคุณต้องกล้าสัมภาษณ์สื่อกล้าพูดกล้าแสดงออกเริ่ม
เป้าหมายในอนาคตนะครับอยากเรียนให้จบ มีงานที่ดีครับ เป็นนักฟุตบอลอาชีพครับอยากไปค้าแข้งต่างประเทศครับหรือว่า เล่นในไทยลีกก็ได้ครับอยากมีเงินเดือนหลักแสนครับ อยากทำให้ครอบครัวสบายภูมิใจครับ
พูดให้ฉะฉานนะพูดใส่กล้องหน่อย
อยากให้ครอบครัวสบายภูมิใจครับ อยากให้พ่อแม่อยู่ไปนานๆจนถึงวันที่ผมสำเร็จครับ เป้าหมายสูงสุดอยากไปค้าแข้งต่างประเทศครับ อยากเล่นให้บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาเลยโอเค ทำให้ดี มีอะไรอีก
แล้วก็ อยาก บ้านให้พ่อแม่อยู่ครับ
อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่
อยากให้พ่อแม่สบายไม่ต้องลำบากครับ
ครับ
แค่นี้ครับ
ตอนนี้นะ สวัสดีครับ
พิชชานดำที่ไหมวิ่งไม่เคยคลายสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ